โอเค น่าจะขึ้นแล้วนะ
เฮ้ยเจ้ามนุษย์
เป็นไรมึง
ทำอะไรตบ
มึง มึงมันทาสแมว ทาสหนังแมว
จะไปไหน จะไปหาเจ้าอีกแล้วใช่ไหม เนี่ยตลอดเลย ตีนก็เหม็นไม่รู้จักรักตีนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ไอ้มนุษย์ชั่ว
เดี๋ยว
เหม็นก็เหม็นเอาให้กูโดนทำไมไม่รู้อ้อ
เดี๋ยว เป็นยี่อะไรของมึงเนี่ย
ชอบแมวมันมากเลยแมวมันแบบ
น่ารัก
เอาไอ้ตองเอาเอาไปดูแล้ว แล้วมันมันยังชื่อมันชื่อมันยังเขียนว่านั่งเล่นเกมผีอยู่เลยวะ
เออเดี๋ยวแป๊บนึง
What the fuck
ใคร
ชื่อในไลน์อ่ะ ทั้งนั้นที่กูเปลี่ยนละ
อุ๊ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้าว อ้าว
ฉันจะกินเวย์โปรตีน ให้ได้เยอะที่สุด เดี๋ยว ใครมาเลย เดี๋ยวแป๊บนึงเปิดเกมก่อนใจเย็นๆ
อ้าว อ้าว
ซื้อเกมมาสดๆร้อนๆเลยอ่ะสี่สิบกว่าบาท เดี๋ยวเปิดดูไลฟ์ในโทรศัพท์แป๊บ
สวัสดี
อ๋อพี่ม่อนใช่ป่ะ ใช่ไหมเสียง
อ่า ทำไมเสียงไม่คุ้นหรือไง
อืมใช่ มาเข้าเกมเว็บเวย์โปรตีนเอ้ยมีคนไทยทำได้สิบเก้าวิเหรอวะ
แมวมันน่ารักอะ ไม่
ไอ้สิบเก้าวิหรือสิบเก้านาทีวะเนี่ย ไม่รู้ แป๊บหนึ่ง เอ่อ เวย์โปรตีนอ้าวมันอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงโปรตีน อ่าขึ้นแล้วเว้ย โอเค โชว์ เอ ฟ พี เอส ด้วยเยี่ยม Option โอ้ระดับ Epic เลยเหรอ Username เอ่อชื่อช่องอะไรไม่คิดไม่รู้จะคิดว่าอะไรดี เชียร์ไว้ อ๋อ แล้วไงต่อวะ โอเค มีคนไทยเราทำได้ ว้าว ฮะ อันนี้วิใช่ไหม คนไทยเราทำได้สิบเก้าวิ โอ้ easy กับ hard hard แม่งเล่นหนึ่งหนึ่งนาที ยากขนาดไหนวะ ไม่รู้ ตองตอง
ร่วง
อันนี้ดูไลฟ์พี่อยู่ไหมไม่ไม่ใช่ไหม
ไม่กำลังหาเสบียงอยู่
อ๋อเร็วกูจะพร้อมเล่นแล้วเนี่ย
พี่หาเสบียงหาเสบียงพี่ไม่
โอ้ยรถแรง
เนี่ยพี่ ไม่เข้าใจหนูหรอกเวลาหนูดูอะไรอย่างเงี้ยหนูก็หิวแต่ทีนี้ก็ต้องหาเสบียง
ก็แล้วพอมึงแดกมึงก็จะอ้วนพอมึงอ้วนมึงก็จะลดไม่ลง พอมึงลดไม่ลงพอมึงอ้วนมึงก็ขี้เกียจลดพอขี้เกียจลดแล้วแต่
เคยเห็นแบบเนี้ยน้ำหนักไม่เกินห้าสิบครับ
แล้วพอขี้เกียจลดมึงก็จะไม่มีงานทำพอทำงานไม่ได้น้ำหนักเกินพอมึงทำงานไม่ได้มึงก็ต้องตกงานพอตกงานมึงก็ต้องขายบ้านหาเงินเอาเงินมา
พี่เห็นแบบเนี้ยหนูก็น้ำหนักไม่เกินห้าสิบนะจ๊ะ
ร้อยโล
แล้วเราพ้อง
<laughs> เออเดี๋ยวเราจะรอคนเราจะรอคนในดิสเรามาดูนั่งดูเกมโง่
แป๊บนึงแป๊บนึง ขอเตรียมเสบียงก่อนได้ได้ปะล่ะ
ๆถ้าไลฟ์ใน Discord มันจะลื่นด้วยไหม เกมเกมนี้มันไม่ได้กินสเปคอะไรขนาดนั้นเปล่าวะ
ลองดิ
หรือเปล่านะ แค่มีแสงตรงหัวนมสีชมพูไอ้สีแดงไอ้เหี้ย ช่องชวิง
อุ้ยน่ากินจัง
เดี๋ยว ใช่ไหม ก็น่าจะอยู่นะ ไลฟ์ในสองอันนี้มันจะแดกกูแดกแรมไปเท่าไหร่วะเนี่ยแป๊บนึงเดี๋ยวกัน แต่พี่ไปเปิดไอตัว วี ที ของไบออสแล้วมันก็น่าจะดีขึ้น รู้สวัสดีครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวส่งอีโมจิ ส่งมาเต็มเลย วันนี้เนี่ยเราจะมานั่งเล่นในเกมแดกเก็บเก็บโปรตีน เกมไอ้นี้แต่โปรตีน ถ้าไอ้นี้นี่คือฉันต้องการแล้วถ้าเกิดต้องการมากๆนี่ต้องคำว่าอะไรวะ ไม่รู้มันจะมีต้องการแบบต้องการมาก จำภาษาอังกฤษไม่ได้โง่ โอเค แป๊บหนึ่งนะ ให้เขารอรอดูหน้านี้ไปก่อนแล้วกัน พร้อมยัง
แป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้ย
โอเคพร้อม
เยี่ยมเตรียมตัวเบียงหาอะไร มึงลองดูไลฟ์ในไอ้นี่ดิในดิกไอ้ในดิ
ยูทูบหรืออะไร
ใน Discord ก่อน ว่ามันกระตุกไหม
โอเค
น่าจะไม่หรอกมั้งมันแต่มันปรับ
อาร์ม
epic ให้พี่เลยนะเข้าเกมมา
แบบนะ โอ้ยลืมเปิด Wi-Fi นี่หว่าอีสัตว์
อ่ะเราจะเป็นไง
เดี๋ยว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 ถ้ามันดูเรื่อยๆมันจะกระตุกเท่า
อ๋อ
เอาก็เปิดแล้วนี่บ่าลืม
เอาแล้วถ้ามึงไม่เปิดแล้วมึงจะเล่นกับกูได้ไง
ไม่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 คือหนูเปิดแล้วแต่ว่าหนูอ่ะไม่ได้เอาโทรศัพท์หนูเชื่อมไง
โอเค
ลืม
เอานะ พร้อมนะ มี how to play เอ่อ มีปุ่ม เอ๋อเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ในนู้นแม่งเลย โหมด easy ก่อน อ่ะ อ้าว มาปุ๊บมีเสียงฝนมาอันดับแรก แล้วไงต่อ อย่าบอกว่าค้างนะ ทำไมค้าง เหมือนจะค้างไง
โอ้ ย
เอ้ยเอ้ย มาแล้วเอ้ย ไอ้เหี้ยเสียงฝน มันทำให้กูกระตุกมากแป๊บดึก ลดหน่อย เราเล่นเอาวิ่งรอดก็พอละ อ๋อ อาหาปรับไม่ลงเลยจ้ะ ค้างมากๆ ค้างที่แบบว่าโคตรไม่ค้าง very low ได้ไหม ไม่ได้แล้ว low ได้แค่นี้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ แล้วก็ทำการ อันไหนวะ restart กับรีนี่ เอ่อ นี่มั้ง
ดีเทิร์น
นี่เธอมันกลับไปที่เดิมป่าวะ แต่ตอนนี้ปรับ low แล้วอะไปใหม่อีกรอบนึง easy โอเค เปิดมาไอ้ ตัดเลย frame rate เหลือแปดเดี๋ยว กดอะไรเปิดไฟวะ เฮ้ยโคตรกระตุกเลย ไม่ไหวแล้ว ไปดูในนู้น เอ้ยทำไมมันกระตุกวะ กูก็ไม่คิดว่าเกมนี้มันจะ แดกสเปคอะไรขนาดนี้ restart อ๋อ ต่อไปไงวะเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ เอ่อ no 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 ต่อไปไงอะเดี๋ยว ไปไงอะ มองแล้วไม่เห็นเลย ไปไงวะ กูกดรีทำไมเรา อ๋อคลิกขวา โอเคโอเคโอเค เวโปรตีน เออลื่นขึ้นเยอะเลย กระตุกอยู่ ไอ้กูว่ากระตุกชิบหาย เฮ้ย
ใช่ในไลน์ก็จุดไม่ให้
เสียงอะไร อ๋อมันร่วงตกใจหมดนะโด ทำไมมันยังไม่มาสักทีวะ มันไม่มาดีแล้วแต่ว่า เลยอันอะไร เก็บพื้นอะไรขนาดนั้น แต่ก็ เหลืออีก สี่อัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย มา เฮ้ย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  กูนี่วิ่งวิ่งแบบวิ่งวิ่งแบบเวียนแล้วนี่แอบละ มึงนะ นี่กูปรับโลที่สุดแล้วมันยังกระตุกอีกวะ คำมันล่าเชงเอาออกแม่งเลยเฮียกระตุก ไหนวะเวโปรตีน นี่อย่าลุ้น <laughs> ลุ้นจะตัดไปเลยล่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยเหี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 ้ย เหี้ยสับตีนแตก มันอยู่ตรงนั้นอ่ะ อุ้ย มา อย่า อย่า
อือหือ
อย่าทำกู ไปแล้วนะ กูไปแล้วนะ กูไปแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย เล่นกูซะละ เฮ้ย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  run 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 run. ไอ้เหี้ยกูเหนื่อยกูเหนื่อยอ่ะแห้ง ตบแม่งสัส เหี้ยมึงโหดกับกูยังวะกูจะครบอยู่แล้วเมื่อกี้ดู เหี้ยป่วยนักกล้ามหน้าหีไอ้สัส กูไปทางนี้ละ คือถ้ามันไม่กระตุกเนี่ยเล่นได้นะ โดแล้วครับจังหวะนี้โดแล้ว
ทำไมไม่เปิดไฟฉาย
เปิดไว้รู้ดิ
อ๋อ
มาลวิ่งแบบ free running วิ่งแบบ free running วิ่งมากๆกูจะร้อนไรยัน ตอนนี้ได้ไปอ่ะ หาก่อน กูจำได้ว่ามันจะตั้งเรียงกัน อยู่ตรงไหนนี่ไง เก็บมา นี่ ขาดสี่อันเฮ้ยมาแล้วมันมามัน มามันมามันมามันมันมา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  อ่ะเห็นกูเหรอไอสัตว์กำหมัดแล้วนะ
Hello. You lose.
เห็นกูด้วยเหรอ วะ รู้ได้ไง
เขียนค่ะพี่ยน
โอ้โหเปิดมาเจอเลยเหรอ เฮ้ย
Hello.
เฮลโลพ่อ
You lose.
โอ้ยมันเริ่มยากกันวะ เปิดมามาเลยเหรอเดี๋ยวกูยังไม่ได้เก็บเลยยังไม่ได้เก็บเลย เลย ตุ๊บตุ๊บตุ๊บโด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 ครับโด ห้องนี้ไปไหนวะ เฮ้ย นี่มันห้องอะไร โอ้ย ไปนู้นแล้วไปนู้นแล้วไปนู้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นโปรตีน ไปไหนวะ เฮ้ย ห้องนี้กูไม่ควรจะมาไปดีกว่า ไฟวิบวับติดแสบตาดี สิบเอ็ดอัน เอ๊ะเมื่อกี้เราเดินผ่านอะไรมา อ๋อตกใจไอ้สัตว์เย็ดแม่ นึกว่าอะไรแดงๆ เหลือสี่อันอีกแล้ว เฮ้ยสามอัน มีกันไหมเดียว ไง ไปแล้วบักหำไปแล้วไปแล้ว สามนาทีครึ่ง สามนาทีครึ่งอยู่อันดับสามร้อยหกสิบหก ปวดหัวเลยกู ไปกูเมนู นี่คืออะไร มีโหมด hard ไหน hard ดิอยากรู้ว่า hard ก็ก็มาดิครับเออ หาสี่สิบอัน โอ้โห มีอะไรข้างล่างเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบ โอเค โอ้
Hello.
โอเค
Ha ha. You lose.
เตรียมไว้ไปอะลูก เราห้ามเหยียบอันนี้ น่าจะใช่ เราห้ามเหยียบไป เพราะถ้าเหยียบแล้วก็ อ่าชัดเจน นิ่งไว้นิ่งนิ่งไว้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 ลูกนิ่งไว้ นิ่งไว้นิ่งเอาไว้ นิ่งเอาไว้ นิ่งเอาไว้ ไปซะนะ โอเคเราห้ามเหยียบ ไอ อะไรนะ ที่ยกเวท ถ้าเหยียบ ถ้าเราเหยียบ ถ้าเราเหยียบเราก็ตายไงป่ะเราอ้า โอ้ยอีกแล้วโอ้ยรันโอ้โหโอ้จุโอ้จุเดี๋ยวดู ดู
You lose.
โอเคเราห้ามเหยียบไป
โอ้โห
กูห้ามเหยียบอันนี้โอเคห้ามเหยียบห้ามเหยียบ ไปเร็ว ไปเร็วไอ้ชักตันอ่ะ
Hello. Ha ha ha. You lose.
ห้านี่ โอ้รุ่นเลยสัตว์ เล่นแหละเรื่องวะ เราห้ามเหยียบไอ้ นี่ มันก็ไม่ยากหรอกมั้ง เนี่ยไอ้เหี้ยตั้งไว้เต็มเลย กายกูเดินเตะเลยไง โอ้ด้านซ้าย มันมา โอ้ Holy shit Holy crap Oh my god Oh my god มันไปนู้นแล้วมันไปนู้นแล้ว โอเคไอ้เหี้ยแม่งมีเต็มเลย สัตว์ พ่อผลิตไอ้นี่เหรอไอ้เชี่ย โอ้ my god อ้าว เฮ้ย เฮ้ย พี่นี่มาสายย่อครับผมระวัง ผมนี่มากับสายย่อ เฮ้ย ชิบหาย นิ่งไว้ เอ้ยมีชะงึก แหม ตัดไม่กล้าจะให้กูไปไหนเลยไง ด้านหน้าก็มีด้านหลังก็มี เฮียดัมเบลนี่น่ากลัวไหมเหยียบทีแม่ง เหมือนเปิดเปิดการ์ดกับดัก ยืนกันเต็ม ไม่ไปไหนด้วยเหรอ อุ้ย เฮ้ยเหี้ย โอ้ โอ้ my god เชี่ยหาตั้งเจ็ดตั้งเจ็ดอัน โอ้มึง ไปนู้นแล้วมันไปนู้นแล้วมันไปนู้นแล้วมันไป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  โอ้โหดัมเบล อย่างเยอะ โอ้โห อย่างเยอะเลยลูก เยอะจริงๆก็เบล อันนี้นับไหมน่าน่าจะ เฮ้ย เออ เออมันมามันมามันมา อย่า จับกูกูนิ่งแล้วกูนิ่งกูนิ่งแล้วกูนิ่ง เออเดินไปตรงนู้นด้วย นิ่งนิ่งที่สุดกูคือคือก้อนหินกูคือก้อนหินกูคือก้อนหิน กูคือก้อนหินไม่เห็นกูหรอก เฮ้ไอสัตว์
ทำไมมันไม่เห็นวะ
เออ กูไม่เล่นละ กูไม่เล่น เพราะว่าเราผ่าน easy ก็พอใจแล้ว อีกูมาไลฟ์หรือกูมานั่งทำอะไรวะเนี่ยเหี้ยเกมคุย เฮ้ยคนไทยเรา ไอ้เหี้ยสิบเก้าเลยนะ เก่งสัตว์สิบเก้าวิ ส่วนโหมดฮาร์ดคนไทยเราทำโอ้คนเดิมเลยนี่หว่า ทำเวลาไปได้หนึ่งนาทีครึ่ง เฮ้ยกูด